สวัสดีค่ะพบกับเป็นหอมในสะเก็ดข่าวนะคะก่อนจะไปดูกันเฉาะมะพร้าวพาไปหาเพื่อนแบบหวาดเสียววิ่งมาซะได้ลุ้นเลยค่ะอ้าว ที่ว่าเพื่อนเนี่ยก็คือเพื่อนช้างค่ะ อยากจะมาเจอเพื่อนคนอยู่อย่างเหงาๆแบบว่าคิดถึงนะคะก็เลยออกมาหาเพื่อนดีกว่าอาหยอกล้อเล่นกันมีความสุขสนุกสนานค่ะ
君の虜になってし
มาต่อกันที่งานสีสันแห่งเส้นแสงที่บ่อน้ำพุร้อนสันกำแพงจังหวัดเจียงใหม่เจ้านี่เป็นงานให้นักท่องเที่ยวที่เคยมาตอนกลางวันให้ลองมาเปลี่ยนบรรยากาศอ่ามาในยามค่ำคืนกันบ้างเป็นไงคะมีการประดับประดาตกแต่งด้วยไฟสวยงามไปอีกแบบนักท่องเที่ยวมากันเยอะค่ะนั่งแช่น้ำร้อนตอนกลางคืนอืมสบายใจไปอีกแบบนะคะส่วนเด็กๆเนี่ยเล่นกันสนุกค่ะ งานนี้เวลาเดินในงานก็จะมืดๆหน่อยหลายๆคนก็เลยต้องใช้ตัวช่วยเพิ่มแสงแบบนี้ค่ะ
Okay. Okay. Yeah.
เป็นงานที่ได้เที่ยวชมแสงแบบให้แสงนำทางอร่อยอยู่นะคะส่วนสะเก็ดข่าวส่งท้ายเป็นเรื่องของการเฉาะมะพร้าวค่ะเฉาะธรรมดาชาวต่างชาติไม่สนใจอันแล้วต้องเฉาะยังไงไปกันที่จังหวัดสมุทรสงครามค่ะ พามาเที่ยวที่ตลาดร่มหุบค่ะนักท่องเที่ยวบอกชอบมากมะพร้าวร้านนี้นอกจากเสียงเรียกลูกค้าแล้ว
Very good very sweet very good จ้า Welcome จ้า Welcome
ลีลาการเฉาะมะพร้าวดูจะแปลกกว่าร้านอื่นลีลาแบบนี้ถามว่าใครชอบนักท่องเที่ยวชอบมากค่ะ
เฮ้ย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 ชาเฮ้ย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 ชาเฮ้ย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 ชาเฮ้ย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 ชาชาชาเฮ้ยพี่ไฟ เออ
Wow.
โอ้โหคุณพี่เฉาะโหดเหมือนโกรธใครมาแล้วพบกันใหม่ในสะเก็ดข่าวสวัสดีค่ะ
ช่อง เจ็ด HD ที วี เพื่อคุณ